สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะวันนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดครูบาบานโนนเนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขของครูบาบานโนนในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปน้กันเนาะค่ะว่าครูบาจะจะเน้นจะเด่นให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
หกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
บ่ มันสิได้หกเก้าตัวเดียว
หกเก้าตัวเดียวป่ะครับเพิ่มได้ป่ะครับครูบาเพิ่มลงไปป่ะครับหรือจังไง
แม่ มันครูบาว่ามันเลขบ่มีหก
บอกมีหกมาครับผม
อืมเพราะครูบาแค่ที่จับสอง
อืม
สูตรนี้กับสูตรนี้มันมันซ้นกัน
ครับ
คือดึงมาแค่สองตัว
สองตัวครับ
แม่น
อืม
แต่ว่าคัดสูตรนี้มาใส่ ตัวนี้มันก็สิอีก ซุมนี้
ครับ แต่ว่านี่นี่อ่ะกับเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามกับตรงกับสูตรสูตรหนึ่งที่กับเลขติดอยู่แล้วเนาะครูบาเนาะ
แม่น
ครับแปดสองแปดสามแปดสี่ก็อยู่ในสูตรนี้อยู่แล้ว ครับ
แต่ว่าเก้านี่มันบ่เด่นนี่ของครูบา
ครับผม
มันเด่นแค่เจ็ดกับแปด
ครับ อืม
คันซั้นมันก็สิเหลือสุดนี้นี่
ครับ
หกคู่นี้
หกคูเอา
แม่น
สีแดงขีดไว้นะครับครูบาตัวที่ครูบาว่าจะเหลือหกคู ครับ
แต่ว่าสองนี่ครูบาก็ว่าบ่อยากมักนี่สอง
แต่ว่าผมมักตัวสองนี่ครับครูบาสองแปดสองเก้านี่ไหมครับ
อืม
<laughs> ส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัวครับ ชอบสูตรน้ำคู่บาอยู่ครับพี่น้องสูตรหนึ่งนี่ครับสองสามสี่กับเอามาติดเหล็กติดเจ็ดแปดเก้าของคู่บาเนี่ยครับผม อืม
ดับสิบ ห้ามันก็ดับสิบแล้ว สอง สี่สี่บวกหกดับสิบหกนี่ก็บ่อยู่ในตำแหน่ง
หกปูอยู่ในตำแหน่ง
หลักสิบ
ครับ
อืม แต่ว่าตัวนี้มันสีเป็นตำแหน่งหลักหน่วยเด้
อืม
เจ็ดกับแปดบอกคู่บา
หกเจ็ดแปดนี่
หกเจ็ดแปด
อืมมันสิติดหน่วยอยู่ตัวหนึงนี่
ครับ
ถือว่าเป็นสองเจ็ดบ่ค่ะ
ติดหน่วยกันนี่แล้วครับคู่บา
<laughs> ค่ะ
กะสองเจ็ด สองแปดนี่แหละครับถ้าติดหน่วย
อืม
ครับ
เพราะสูตรนี้มันสิเข้าหน่วยตลอดนี่สูตรตัวนี้
อืมสูตรของคู่บาจะเข้าหน่วยตลอด
อืม
ครับ
กี่กี่หันมันได้ห้าหกเจ็ดนี่
ครับ
มันว่าเจ็ดมันก็มาหลักสิบอยู่
ครับหามาหลักหน่วยเนาะครูบา
อ่ามาหลักหน่วย แต่ว่ามันติดหลักหน่วยไว้นะ
ครับ อืม
เอาเบิ่งไปซะก่อนเนาะ
เป็นชุดบนล่างเอาครูบาครับใส่โลโก้ครูบานั่นครับ วันที่อ่า
ที่หนึ่งตุลา
หนึ่งตุลาครับผม เดี๋ยวจะไม่ครูบาสรุปให้ครับใกล้ๆเนาะครับพี่น้อง เพื่อครูบาเพิ่นจะให้ลักลอยน้ำให้สามตัวน้ำ ครับ อันนี้เอาไป อ่าชุดเต็มนะครับเนาะไปแนมไปเบิ่งก่อน ครับ ครูบามีตัวไอ้นี่บ่ครับชุดที่ครูบาว่าหกคู่ที่ว่าไอ
ที่ครูบามักเป็นพิเศษค่ะ
อ่าครับผม
ให้ครูบาสิเอาตัวนี้กับตัวนี้
อ่า ครับ
อืม
โอ้อ่านี่
สี่คู่ก่อน
สี่คู่นี่เนาะค่ะ
ครับผม
แม่น
ชุดเต็มไปก่อนเนาะครูบาแต่ว่าหลักนี่มั่นใจแล้วว่าอยู่หลักหน่วยบ่ครูบาชุดนี้คือตรงๆมันครับหรืออาจจะมาตกกลับ
แม่น มันนั่นหลักหน่วยมันสิมีตัวนี้นี่หกเจ็ดแปดนี่
หกเจ็ดแปด
แต่ว่าครูบาก็บ่มั่นใจว่ามันสิมาตัวใด
ครับผม
ค่ะ
อืม
อืม แต่ว่าที่มันเด่นก็คือเจ็ดกับแปด
เด่นเจ็ดกับแปด
แม่น
โอ้ครูบากับไปฟันที่สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดครับท่านท่านผู้ชม
คันนั้นสิเป็นนั่นคันสิจับอีกคู่หนึงนี่ก็สิเป็นสองหกสามหกสี่หก
ครับ
โอ้ค่ะ
อืมถ่ายจับถ่ายคู่บาถ่ายจับสูตรนี้ใส่กันสูตรหนึ่งสูตรสองมาคู่บา
แม่น
จะได้สองอ่าสองหกมาคู่บา
แม่นสองหก
หกสอง
สองหกสามหกสี่หก
โอ้จับถ่าประกบกับหก
แม่น
อืม
แต่ว่าผู้ใดมักก็เอามาใส่ได้
อืม ครับคู่บาครับผม
อืม
อืม
เพราะว่า
คือว่าครับ
สามสูตรนี่เฮ็ดอะไรมันก็ที่ไล่ๆลงมาเบิ่งคันแม่นจับใส่กันเบิดนี่
ครับ
มันสิบ่พลาด
ครับผม
อืม เพราะครูบาแค่ว่าเอาสองสูตรมาใส่สูตรเดียวหั้นนะ
อืม ครับ
สองสูตรนี่
อืม
เอามาใส่สูตรเดียวนี่
ครับเป็นบนล่างเนาะครับคู่บาชุดนี้
มัน
หรือ
ส่วนมากมันจะไปล่างเด้
ล่างมันบ่ครับผม
แม่น
เน้นที่ล่างด้วยครับคู่บาวาชุดล่างครับ
อืม
มันมันตัวนี้สิไปล่างนี่
ติดเจ็ดนี่บ่คู่บา
แม่นหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดจะมาล่าง
อืม
อืม
นี่เพราะมันมันสิเข้าล่างมา
ครับ
นี่ไหลลู่ๆลู่ๆลงมานี่
ครับ
คันมันไปบนสองงวดบัดนี้มันสิยิงมานี่
ครับ
ยิงล่างมาตลอดนี่
อืม
นี่มันไปบนในงวดนึงนี่บัดนี้เรือล่างนี่
ครับผม
สี่งวด
ครับอืมเน้นล่างท่านผู้ชมคู่บาวา
อืมก็ให้เน้นล่างก็แล้ว
เน้นเน้นล่างก็แล้วแต่ผู้มักมาคู่บา
เออแล้วแต่ผู้มัก
ครับผม
<coughs> บางที่ลังลังอาจารย์เขาก็สิมาว่า
อ่า
เออเจ็ดกับแปดนี่มาบนหั่นนะ
ครับผม
มันสิไปคัด
ค่ะ
อ่า
กัน อันนี้ล่ะทางที่ดีล่ะมักได้ใดเอาแนวนั้นโลด
อ่า ครับอ่าแต่ว่าสูตรของคู่บาจะเป็นเน้นล่างสูตรนี้ครับพี่น้องแต่ว่าถ้าชอบบนคู่บาว่ากะอ่ามาได้นะครับคู่บา
อืม แม่นมันก็มาได้คือกัน
ครับผม อ่านี่ครับผมคู่บานะครับเนาะงวดที่ผ่านมาคู่บาหยุดนะครับเนาะหยุดไปหนึ่งงวดคู่บาว่าพักคำนวณ
อืม หยุดหยุดเบิ่ง มันอันนั้นเพราะมันพลาดแล้วยันมันพลาดอีกหั้นนะ
อ่า ครับผม
ค่ะ
อ่า
เพราะงวด มันเพราะสูตรนี้เพราะว่าครูบามั่นใจสูตรเดียว
ครับ
สูตรนี้ก็ก็เชื่อถือได้แต่ว่ามันนั่นสิมาใส่สูตรเดียวเนี่ยนะ
ครับ อืมแต่ว่าผมหันมักนี่คู่บางวดที่ผมหันมักสองแปดสองเก้าไหมครับ
อืม
แปดกับเก้ามักแปดกับเก้านี่ครับคู่บา ครับถ้าเลขติดนี่กะ นี่ครับชอบสูตรตามคู่บาเลยครับเจ็ดแปดเก้านี่ครับ
เออ
บ้าวเทาก็มั่นใจว่าเจ็ดแปดเก้านี่ต้องมีติดมานะครับเนาะแต่ว่าถ้าจับนี่บ้าวเทาชอบ จับสองใส่ครับพี่น้อง สองเจ็ดสองแปดสองเก้าถ้าบ้าวเทาชอบชุดนี้ครับคู่บา อ่า
เออ
ฟันให้นะครับเนาะส่วนตัวเด้อครับพี่น้อง อันนี้คู่บาเพิ่นชอบเพิ่นอ่าเพิ่นเด่นให้ที่สามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปด สี่คู่นี่สี่คู่เท่านั้น คู่บาว่าเน้นที่ล่าง อ่าเจ็ดกับแปดนี่จะมั่นมั่นหน่วยบ่คู่บา
เลข คิดว่าสิมาน้อย
ครับผม
<coughs> แต่ว่าเลขติดถ้า ถ้าเลขติดนี่งวดนี้บ่มาครูบาก็คือสิบ่ให้อีกจักเทื่อเลย เออ
<laughs> ต้องมีต้องมีมาเนาะคู่บา
อ่าต้องมีมา
ครับผม
ค่ะ
คันบ่มาคือสิบ่บ่ให้อีกแล้ว
มาแน่นอนผมนี่ครับสูตรนี่เจ็ดแปดเก้านี่ครับผมติดนี่ครับ
อืม
อืม เอาครับแคปหน้าจอครับปุ๊ครับผู้บา
แต่ว่า ครูบาสิบอกว่าแต่ว่าครูบาสิจับคู่ให้ถูกหรือบ่ถูกครูบาบ่จักเด้อ
ครับ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเลขติดนี่ครูบามั่นใจอยู่
มั่นใจ
อืมยังมั่นใจคือเก่าเพราะมันกลับมาแล้ว
ครับผม อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวมาให้คู่บา ฟันให้อัทวิ่งเดี๋ยวคู่บา
อืม
วิ่งตัวไหนครับ
ถ้าแม่นครูบาวิ่งครูบาวิ่งแปด
วิ่งแปดนะครับท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าครูบายังบ่อยากมั่นใจนะ
วิ่งแปด อ่าครับผม
เพราะเจ็ดกับแปดนี่มัน มันเราบ่สามารถว่าเราสิให้วิ่งตัวใด
อ่า
วิ่งตัวเดียวนะ
ก็คือเด่นในนี่แหละเนาะคู่บาเนาะ
อ่า
ในชุดเลขติดนี่แหละครับ
ว่าง่ายๆคือว่าเด่นเจ็ดกับแปด
เด่นเจ็ดกับแปด
ค่ะ
อืม
อ๋อครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของครูบาบานโนนเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะครูบาเพิ่นบ่ได้ปล่อยเนาะค่ะเพิ่นเพิ่งมาปล่อยให้งวดนี้เนาะค่ะเลขติดของเพิ่นก็มีเจ็ดแปดเก้าสูตรหนึ่งกับสองสามสี่สูตรสองกับหกเจ็ดแปดจับคู่ให้ก็มีสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเนาะค่ะเน้นที่สาม แปดสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดเนาะค่ะครูบาวาส่วนมากจะเป็นลางเนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขผู้สุขคนเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ